หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด Milky Way International แข็งแกร่งทุบสถิติ 1,000 ล้าน ภายใต้การบริหารคุณสุมิตรในเวลาไม่ถึง 1 ปี B1 ดึงดาราร่วม ทุ่มทีวี 100 ล้าน ยกแบรนด์พรีเมียม เทเวศกลืนเลือด ยื่นอุทธรณ์ เดินหน้าชนเซ็นทรัลเวิลด์ ขายตรงปรับกลยุทธ์รับพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยน เดินหน้าเปิดช็อปคลุมทุกพื้นที่ทั้งในนอกประเทศ Milky Way ไตรมาส 2 โหมโรงธุรกิจใหม่ ปรับภาพลักษณ์แบรนด์มุ่งสู่ตลาดสากล เกาะกระแสสมุนไพรในยุค AEC ผู้ประกอบการเตรียมบุกนอกเชื่อสินค้าไทยบูม สมรภูมิตลาด 3G รบขั้นแตกหัก แพ็กเกจเน็ตมาแรงแซง Voice เซเรบอสลุคาดเดินหมากรอบทิศ อัดแคมเปญหนักทั้งซุปไก่สกัดรังนก
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วางแผงแล้ววันนี้ห้ามพลาดนะคะ
กระหน่ำซัมเมอร์ B1 นวัตกรรมใหม่ล่าสุดสำหรับภายในคุณผู้หญิง เพิ่มความขาวเนียน สว่างใส ดูดีมีออร่า
พริตตี้รุ่นใหม่ใช้ B1 นะคะ
พริตตี้รุ่นใหม่ใช้ B1 ค่ะ
พริตตี้รุ่นใหม่ใช้ B1 ค่ะ
พริตตี้รุ่นใหม่ใช้ B1 นะคะ
ด่วนสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายเดี๋ยวนี้ จัดใหญ่ให้รวยกันไปเลย ซื้อ 1 ลังแถม B1 มูลค่า 280,000 บาท ซื้อ 3 ลังแถม B1 มูลค่า 940,000 บาท ซื้อ 5 ลังแถม B1 มูลค่า 1,740,000 บาท ซื้อ 15 ลังแถม B1 มูลค่า 6,100,000 บาท ซื้อ 30 ลังแถม B1 มูลค่า 13 ล้านบาท ซื้อ 50 ลังแถม B1 มูลค่า 22 ล้านบาท แถมงบโฆษณาทีวี วิทยุชุมชนเพื่อส่งเสริมการขายอีกเพียบ สนใจโทร 085 666 8347 084 099 9347 084 938 1183
ของรายการเจาะลึกขายตรงนะครับคุณผู้ชมครับในช่วงนี้เรามาดูกันที่เรื่องของพรบ ขายตรงนะครับพรบหรือพระราชบัญญัติขายตรงนะครับปี 2545 นะครับที่ศาลได้มีการตีความวินิจฉัยนะครับว่าคำวินิจฉัยเนี่ยนะครับในมาตราที่ 54 ที่บอกว่าขัดกับรัฐธรรมนูญเนี่ยผลเกิดขึ้นอย่างไรมันมีอะไรบ้างคำวินิจฉัยของตุลาการแต่ละท่านเป็นอย่างไรบ้างครับตรงนี้พี่วิษณุครับ
ครับก็อย่างที่เราได้เรียนคุณผู้ชมไปในช่วง วันก่อนนี้นะครับเป็นประเด็นที่คำวินิจฉัยก็คือมาตรา 54 นะครับก็คือมติของศาลรัฐธรรมนูญนะครับก็ออกมาที่ 5-4 ว่าพระราชบัญญัติขายตรงและการตลาดแบบตรงนะครับพ.ศ. 2545 มาตรา 54 ขัดต่อหลักรัฐธรรมนูญนะครับมาตรา 39 วรรค 2นะครับอันนี้คือข้อสรุปที่ จบลงไปแล้วนะครับแต่ว่าผลที่จะตามมาเนี่ยก็มีหลายๆคนเขาก็มองว่าหลักที่คำวินิจฉัยของศาลนะครับซึ่งอาจจะเป็นมุมมองในเชิงวิชาการนะครับคงไม่มีใครกล้าที่จะไป
ครับ
ทักท้วงหรือไปติเตียนอะไรศาลรัฐธรรมนูญได้นะครับแต่ว่าในมุมของนักกฎหมายหรือแม้แต่ตัวตุลาการศาลรัฐธรรมนูญด้วยกันเองนะครับเขาก็มีข้อความคิดเห็นที่แสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกันหลายเรื่องหลายประเด็นด้วยกันนะครับตรงนี้เนี่ยผมอยากจะเอาหมายเหตุนะครับคำท้ายวินิจฉัย มาเรียนเสริมให้คุณผู้ชมได้รับทราบเพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่งนะครับโดยเฉพาะผลจากคำวินิจฉัย ที่ออกมาเมื่อปี 2555 ที่ผ่านมานะครับ ในคำวินิจฉัยเนี่ยนะครับ ของ หมายเหตุท้ายคำวินิจฉัยนะครับ ในประเด็นที่1นะครับคำวินิจฉัยที่เขาบอกว่าน่าจะเป็นคำวินิจฉัยฉบับแรกนะครับของศาลรัฐธรรมนูญนะครับที่อ้างอิงถึงปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนนะครับหรือที่เรียกว่า Universal นะครับ Declaration นะครับ of Human Rights นะครับหรือ HDHR นะครับและกติการะหว่างประเทศนะครับว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมือง International นะครับ Covenant on Civil and Political Rights นะครับหรือ ICCPR นะครับซึ่งประเทศไทยเป็นภาคี ในการ เขาเรียกในการภาคยานุวัตรนะครับและมีผลผูกพัน ประเทศไทยนะครับนับตั้งแต่ปี 2540 นะครับเป็นเหตุผลประกอบข้อวินิจฉัยมาตรา 54 นะครับพรบขายตรงนะครับพ.ศ. 2545 ที่ขัดต่อหลักนิติธรรมและรัฐธรรมนูญมาตรา 39 วงเล็บ 2 นะครับ แต่ทั้งนี้ศาลรัฐธรรมนูญมิได้วินิจฉัยโดยตรงว่ามาตรา 54 ขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชนตามปฏิญญาและกติการะหว่างประเทศดังกล่าว ซึ่งกรณีนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเป็นคดีที่ขึ้นสู่ศาลรัฐธรรมนูญผ่านคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 257 วงเล็บ 2 เท่านั้นนะครับอันนี้เป็นมุมมองนะครับที่เป็นเหตุผลแนบท้ายคำวินิจฉัยซึ่งอาจจะดูมองว่าสิ่งที่ศาลอ้างว่าเป็นการยกอ้างกฎหมายสากลอะไรต่างๆนะครับแต่กระบวนการนะครับบางข้อนะครับโดยเฉพาะ มาตรา 257 วงเล็บ 2 ตัวนี้เขาก็มองว่าน่าจะผ่านกระบวนการในเรื่องของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนก่อนนะครับที่จะนำสู่การพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญนะครับแต่ว่าผลจากการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญก็จะเห็นว่าเป็นการยื่นนะครับคำ โต้แย้งนะครับจากจำเลยนะครับผ่านศาลฎีกามาสู่ศาลรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะครับที่ว่ากระบวนการในการนำสู่การพิจารณาครั้งนี้นะครับมันอาจจะเห็นต่างกันนะครับ ส่วนเรื่องของภาคีของ ICCPR นะครับ แม้ว่าประเทศไทยจะเป็นภาคีอยู่นะครับแต่ก็ ไม่ได้มีการรับเอาพิธีสารทางเลือกฉบับที่1นะครับ ซึ่งเปิดช่องให้มีการเสนอคำร้องส่วนบุคคล ไปยังคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนซึ่งเป็นองค์กรวินิจฉัยข้อพิพาทตามกติกาดังกล่าว ดังนั้นผู้ถูกละเมิดสิทธิตาม ICCPR โดยรัฐไทยจึงไม่อาจเสนอคำร้องต่อส่วนบุคคลตามช่องทางนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นสังเกตดูดีๆนะครับในคำวินิจฉัยของศาลตรงนี้จะคล้ายกับกรณีมาตรา 68 ที่กำลังเป็นประเด็นร้อนทางการเมืองนะครับว่าจะต้องผ่านอัยการก่อนหรือไม่นะครับแต่ศาลก็วินิจฉัยว่าไม่จำเป็นต้องผ่านสามารถที่จะยื่นผ่านโดยตรงกับศาลได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นลักษณะคล้ายๆกันนะครับก็คือในมุมมองของ
ครับ
ส่วน ตุลาการท่านอื่นหรือคนอื่นที่เห็นต่างเนี่ยเขาก็มองว่าน่าจะผ่านกระบวนการที่เรียกว่าผ่านคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนก่อนนะครับหรือโดยผ่านกระบวนการที่เป็นลำดับขั้นตอนอย่างนี้แต่ว่าในส่วนของตรงนี้เขาก็มองว่าอาจจะ ไม่ค่อย เห็นด้วยเท่าไหร่นะครับ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับมาดูในเรื่องของ คำวินิจฉัยนะครับเกี่ยวกับหลักบทสันนิษฐานความรับผิดทางอาญานะครับของผู้แทนนิติบุคคล ซึ่งกรณีตรงกับกรณีปัญหาที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยในคดีนี้และไม่พบว่า HRC นะครับเคยให้ความเห็นในลักษณะดังกล่าวไว้ในข้อสังเกตทั่วไปนะครับ ซึ่งการเขียนคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญฉบับนี้น่าจะมีความไม่ครบถ้วน กล่าวคือมีการอ้างอิงบทบัญญัติข้อ 11 ของปฏิญญาสากลนะครับไว้อย่างชัดเจนแต่สำหรับ ICCPR นะครับหรือเป็นภาคี เกี่ยวกับ ระหว่างประเทศนะครับด้วยเรื่องสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองอันนี้นะครับก็ไม่ได้มีการอ้างอิงตามบทบัญญัติที่กำหนดเอาไว้นะครับ เรื่องอื่นๆนะครับมีการค้นคว้าเปรียบเทียบแนวบรรทัดฐานนะครับของสนธิสัญญาระหว่างประเทศด้านสิทธิมนุษยชนของภูมิภาคอื่นนะครับคืออนุสัญญานะครับสิทธิมนุษยชนแห่งยุโรปนะครับ เขาได้มีการที่รับรองเอาไว้ในข้อ 6 วรรค 2 ที่มีความเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับกับพบว่าแนวบรรทัดฐานนะครับที่ตรงกันข้ามกับผลคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับในคดีนี้นะครับอันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบเป็นการ พิจารณาคดีของศาลรัฐธรรมนูญในทางฝั่งยุโรปนะครับว่าดูจะไม่สอดคล้องกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญไทยในกรณีเรื่องของพรบขายตรงและการตลาดแบบตรง 2545 นะครับนี่คือเป็นมุมที่เขาเห็นแย้งนะครับโดยยกอ้างในเรื่องของอนุสนธิสัญญาต่างๆนะครับเรื่องกฎหมายระหว่างประเทศข้อตกลงระหว่างประเทศเอามาประกอบการพิจารณานะครับ มาดูประเด็นอื่นๆนะครับอย่างไรก็ดีในศาลรัฐธรรมนูญแอฟริกาใต้เขาก็มีคำวินิจฉัยในลักษณะนี้เช่นกันนะครับตรงนี้เขาก็ยกตัวอย่างประกอบการพิจารณาว่า ในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแอฟริกาใต้เคยวินิจฉัยในคดีของสตีฟวี โคซี่นะครับ ว่า มาตรา 332 วงเล็บ 5 แห่งรัฐบัญญัติว่าด้วยพิจารณาคดีความอาญา ที่ว่าให้กรรมการและพนักงานของบริษัทที่ถูกตัดสินว่ากระทำความผิดอาญาต้องรับผิดในฐานความผิดดังกล่าวด้วยเว้นแต่จะพิสูจน์ว่ามิได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำความผิดและอาจป้องกันการกระทำผิดดังกล่าวได้ซึ่งตรงนี้เขาก็มองว่าขัดนะครับต่อหลักข้อสันนิษฐานไว้ก่อนนะครับที่ ประธานโทษฮะอันนี้เขาก็มองว่าขัดต่อหลักข้อสันนิษฐานนะครับที่ว่าบริสุทธิ์ ตามรัฐธรรมนูญนะครับแบบชั่วคราวมาตรา 25 วงเล็บ 3นะครับทั้งนี้ศาลตุลาการในเสียงข้างมากต่างเขียนความเห็นส่วนบุคคลนะครับเห็นด้วยกับข้อเสนอวินิจฉัย แต่ในเหตุผลก็ให้เหตุผลต่างกันออกไปในทำนองว่าเป็นพระราชบัญญัติที่มีความกว้างขวางเกินไปนะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดปลีกย่อยนะครับซึ่งดูจะเป็นภาษาค่อนข้างเข้าใจยากสำหรับคนที่ไม่ใช่นักกฎหมายนะครับก็มีการยกอ้างประเด็นต่างๆที่เป็นกรณีศึกษาในคำวินิจฉัยของยุโรปก็ดีของแอฟริกาก็ดีนะครับว่าแนวทางหรือวิธีการพิจารณานะครับค่อนข้างจะต่างกับศาลรัฐธรรมนูญไทยบ้านเรานะครับ
ครับ
เรื่องอื่นๆประเด็นสำคัญที่มีการพูดถึงก็คือว่า ในกรณีคำวินิจฉัยดังกล่าวนี้นะครับ เขาก็มองว่า มีพระราชบัญญัติอื่นๆนะครับที่เกี่ยวข้องอีก นับร้อยพระราชบัญญัตินะครับที่อาจจะได้รับผลกระทบจากคำวินิจฉัยตรงนี้นะครับซึ่ง มีการพูดถึงว่า ลักษณะบทบัญญัติที่คล้ายคลึงกับมาตรา 54 พรบขายตรงปี 2545 ที่ศาลวินิจฉัยแล้วนี้นะครับมีหลายมาตรานะครับยกตัวอย่างมาตรา 28/4 พรบสถาบันบริการ 2509 ที่ดูจะไปในทิศทางเดียวกันที่อาจจะต้องขัดกับกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับมาตรา 71 พรบปุ๋ย 2518 นะครับก็สอว่าจะขัดเหมือนกันนะครับมาตรา 27 พรบน้ำมันเชื้อเพลิง 2521 นะครับมาตรา 71 พรบควบคุมคุณภาพอาหารสัตว์ 2525 มาตรา 15 พรกการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน 2527 นะครับรวมไปถึงพรบประกันชีวิต 2535 นะครับพรบหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ 2535 อันนี้ก็เป็นกฎหมายอีกสำคัญสำคัญอีกหลายฉบับที่ถ้าหากคำวินิจฉัยออกมาในลักษณะที่ไปในทิศทางเดียวกับพรบขายตรงก็จะทำให้หลายมาตราที่อยู่ในพระราชบัญญัติที่กล่าวมานี้ขัดกับกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่
ครับ
เอามาฝากคุณผู้ชมนะครับเพื่อทำความเข้าใจว่าหลักการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญนะครับที่ต้องประกาศออกมาเช่นนี้นะครับมีเหตุผลหรือมีข้อโต้แย้งอย่างไรนะครับก็เป็นสิ่งที่เดี๋ยวเราจะมาว่ากันในสัปดาห์วันพรุ่งนี้แล้วกันว่า
ครับ
ผลกระทบต่อตัวผู้ประกอบการแล้วจะ มีผลอย่างไรไหมนะครับกับคำวินิจฉัยนี้ครับ
ครับเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ B1 นะครับเรื่องภายในไม่ต้องพูดถึงเป๊ะอยู่แล้วเหล่าดาราและพริตตี้นิยมใช้กันมากเพราะว่ามีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนและแอลกลูตาไทโอนช่วยบำรุงผิวพรรณให้ขาวสดใสดูดีแล้วก็มีออร่าหาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนั่นเองนะครับครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมพร้อมทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ